สำหรับคนที่มีกรุ๊ปเลือด B นะคะ มาดูกันค่ะในกรุ๊ปเลือด B นะคะ งานวิจัยพบว่าคนกรุ๊ปเลือด B ค่ะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวหรือว่าอ้วนได้ง่ายค่ะ เพราะระบบย่อยนั้นเนี่ยสามารถย่อยกลุ่มของโปรตีนได้ดี แต่ย่อยกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตได้ไม่ดี ดังนั้นเนี่ยถ้าเผลอไปทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ ก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ในสูตรตำรับของนิลีน GB นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สูตรที่ออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาของคุณกรุ๊ป B โดยตรงเลยค่ะ 1นะคะในเรื่องของภาวะอ้วนง่าย หรือการย่อยอาหารที่ไม่ดี ในสูตรตำรับนี้นะคะ จะมีสารอาหารไม่ว่าจะเป็นตัวของ L-Carnitine และสารสกัด EGCG จากชาเขียวค่ะสองสารสกัดนี้นะคะ เป็นสารสกัดที่โดดเด่นและมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยในเรื่องของการส่งเสริมระบบการเผาผลาญไขมันในร่างกายได้เป็นอย่างดี จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการอ้วนได้ง่ายในคนกรุ๊ป B ได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ คนกรุ๊ป B เนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของระบบประสาทและระบบสมองด้วยค่ะ นั่นก็คือเรียกได้ง่ายว่ามักจะมีปัญหาเรื่องของการอักเสบของระบบประสาท หรือการทำงานของระบบประสาทที่ไม่ดีนะคะ ในสูตรตำรับนี้เรามีสารสกัดไม่ว่าจะเป็นตัวของชิแซนดาเบอร์รี่ค่ะ เป็นเบอร์รี่ที่มี 5 รสชาติที่เป็นตัวพิเศษนะคะ ที่สกัดออกมาเพื่อทำให้มีกระบวนการส่งเสริมในเรื่องของการส่งเสริมการดูแลระบบประสาท ลดความเครียด แล้วก็ช่วยบำรุงระบบประสาทได้เป็นอย่างดี ดังนั้นนะคะ ในสูตรตำรับของนิลีน GB จึงเป็นสูตรตำรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในเรื่องของทั้งการขับถ่าย การขับสารพิษ ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมระบบเผาผลาญบำรุงระบบประสาท และบำรุงระบบสมอง รวมทั้งยังช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ